เอาละครับ สวัสดีครับ ผมLEONGZAZA TV นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นแมปหนีปลาหยุด สาม ดี ของ mimiworld กันนะครับ นะถ้าเป็นยังไงงั้นเราก็กดเริ่มเกมนะครับ อ่า เล่นแบบออนไลน์แล้วกันนะครับ เพราะเล่นคนเดียวมันน่ากลัวมากๆ งั้นเราไปเลยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ โอเคครับ นี่คือพระเครื่อง งั้นเราเริ่มไปเลยนะครับ เอ้ย ใครกรีดวะ ที่ว่าเสียงกรีดแค่นี้ทำให้ข้ากลัวได้ไง ใครอยู่ข้างหลังอะอ้าว ตามมา พวกเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น โอ้ ใครกรีดวะเนี่ย ในกล่องนี้มัน ไม่น่ามีอะไรนะ อ่ะ ตามมา มีอะไรนี่ เขารอคุณอยู่ ว้าย รอคุณอยู่แล้วมันทำไมอ่ะ โอ้ สวยแล้วครับ สวยแล้วครับพี่น้อง เออ มันมา เอาปลาเครื่องไป ไปดิครับรออะไร มันคืออะไรปลาเครื่อง เอามาให้หมด อู้เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ไม่นะ นี่อะไรนี่ คำสาปแช่ง โอ้สวยแล้วครับ สวยแล้วครับ โอ้เถาวัลย์นี่แม่งก็ อะไรครับเนี่ย ไอ้เถาวัลย์บ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มันมาแล้วครับ แล้วคนที่อยู่ข้างล่างมันทำอะไรอยู่ มันไม่มาช่วย อ้าว เฮ้ย นั่นไงเพื่อน เป็นไงเพื่อน ช่วยด้วยครับ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนครับช่วยด้วย ปิดประตูแล้ว เฮ้ย ปิดนี่ด้วย ปิดให้หมด ในกล่องนี้มีอะไรครับ มันเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มีไฟ เปิดก่อน ผมว่าในกล่องพวกนี้จะไม่มีอะไรครับ นะครับ มันก็ไม่มีที่เออ อะไรวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยนั่นก็ไม่ใช่เพื่อนเรา นั่นมันลุง เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนอะเฮ้ยนั่นไง เป็นไงบ้าง เอาหนีมาเร็ว อ่ะเอาไป อ่ะเอาไปไปหนีก่อนครับ เอาตอนนี้หนีก่อน ระวังโดนเถาวัลย์นะ อ่ะเปิดกล่องกันเฮ้ยเขามา เปิด เราต้องการสวิตช์อะ เราต้องการสวิตช์ แต่มันจะมีสวิตช์ให้ไหม มันไม่มีสวิตช์ให้เรา แล้วเราจะหาจากไหน เราต้องหาสวิตช์ก่อนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ก็ไม่ใช่อีกครับ เฮ้ย ลุงมา เฮ้ย เพื่อนนายอยู่ไหนอ่ะ เข้ามาซ่อนก่อน อ่า ห้องนี้เหมือนเคยมาแล้วนะ แต่มันก็ไม่น่ามีอะไร เราต้องเข้าไปห้องแถวๆตรงนั้นอ่ะ โอเคครับ มีคนออกจากห้องไปที่เรียบร้อยนะครับ สงสัยมันกลัวจัด มันต้องอยู่ห้องนี้แน่ๆเลย ปิดประตูใส่อัดหน้ามันเลย เฮ้ย เจอปืน อะไรกรีดวะ ครับ มันใช้ได้นะครับ เฮ้ย เจอสวิตช์แล้วครับ ทุกคนครับ ผมเจอสวิตช์แล้วครับ อ้าว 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 ออกไปไอ้ลุง หนี รีบวิ่งไปเร็ว ดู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  นั่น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  เข้ามาหลบก่อน อยู่ในนี้ไม่รู้ปลอดภัยไหมนะ แต่ก็ต้องหลบไว้ก่อน เปิดไฟ เฮ้ย เสียงอะไรเดินอะ ไม่กลัวนะ ช่อนมาทำอะไรที่นี่ อะไร มันอยู่ตรงนี้แล้ว มาห้องนี้กัน เปิดปิดประตูด้วย เปิดไฟ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็เป็นพระเครื่องแล้วก็เนี่ยครับ มาเพิ่มก็ได้ ในกล่องพวกนี้มันมีอะไรบ้างนี่ เฮ้ยเจอสวิตช์ครับ แล้วพวกนี้ล่ะ พวกนี้มันคืออะไร เออดูเหมือนว่าห้องนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับ เราก็อาจจะออกไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ออกมาหวังว่าจะไม่เจอลุง ลุง ไปทางอื่น ลุงเขาจะมา แล้วเราจะทำไง วิ่งสู่ชีวิต นี่ห้องอะไร เรียกเข้ามาก่อน ปิดประตูด้วย โอ้ นี่ห้องอะไร ห้องแอร์เหรอ โอ้โห โคตรหนาวเลย ห้องแอร์ อะไรครับ เหมือนมีป้ายอะไรบอกด้วย อ๋อ จะเปิดอะไรทำไม นี่มันหน้า อ้าว นี่มันอากาศหนาวมากเลยนะ จะเปิดทำไมอีก เออ ลุงมาครับ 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 ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า แต่ก็ หนีก่อน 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 ลุงอย่าตามผม ผมไม่เกี่ยวซะหน่อย ผมลืมจ่าย ผมลืม ผมแค่ลืม จ่ายค่าภาษีทำไมต้องฆ่าผมด้วย ผมแค่ลืมจ่ายค่าภาษี ตายแมว เป็นไงล่ะ งั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนใหม่ทีนะของไม่ตก ถ้าของตกนี่ชีวิตไม่น่าปลอดภัยนะ เออใครคิดถึงว่า ลุงมา ไปไกลๆไป ลุงไปไกลๆ ลุงไปไกลๆ ทำไมลุงต้องมาด้วย อ่า โอเค ประตูเปิดให้แล้ว มันมาแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย ทางนี้ลุง เฮ้ยลุง เราต้องล่อมาแล้วก็ ครับ เฮ้ย พวกนายทางนี้ ทางนี้เว้ย ทางนี้ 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 ทำไมมันวิ่งกันเร็วจังวะ ช่วยด้วยครับ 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 คนที่อยู่ในแมปทุกคนหายไปไหนหมด กล่องอะไรอ่ะ ไม่มีครับ รีบหนีสุดชีวิต ไม่ ลุงมา ลุงมา โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ จะตายทุกคนครับลาก่อนลาก่อนครับทุกคน เออ เออ บังอาจ ทำไมมันเยอะจังวะ ไม่เป็นไรทุกคนดูให้ดีนะครับผมมีปืน ผมมีปืนครับ ผมมีปืนครับทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ทำไมลุงต้องฆ่าผมด้วยผมไม่ทำอะไรผิดซะหน่อย รีบมาเอาเปิดประตูเร็ว ไป รีบไปชั้นบน อุ้ยจำบึดอุ้ยจำบึดอะไรอะไรอะไร นี่ก่อน ไม่ดีเลยนะครับเกิดมีอะไร มันจะไม่มีอะไรครับงั้นเรารีบไปเกิน ลุง น่ากลัวมากๆมีห้องอะไร เอาสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วเราจะไปที่ไหนเราต้องเซฟไปก่อน เพื่อเราเป็นความหวังสุดท้ายของโลกที่จะหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ไปตรงนี้ ไปไหนดีครับ ไปเลยพวกเรา เฮ้ย พวกเราจะออกจากที่นี่ได้ พวกเรายังมีความหวัง พวกเรายังมีความหวังไม่ไม่ ออกไป สามสองหนึ่งเฮ้ยจะมืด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 เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับอ่า อย่าตีอย่างนี้เนี่ยไม่เอานะเว้ย แบบนี้ไม่เอานะเว้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องไม่อย่างนี้ ครับเอาพี่ไปเลย ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ลาก่อนทุกคนข้าจะออกจากที่นี่ เออชนะแล้วครับ ในที่สุดก็ออกจากบ้านลุงได้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ